มีคนคอยจับผิดเราตลอดเวลา ทำยังไงดีคะไม่ต้องทำอะไร ใครมันอยากจะจับผิดอาจารย์ถามว่าระหว่างเรานั่งทำงานไปตามปกติกับคนคนหนึ่งวิ่งจับผิดเราใครเสียเวลา คนจับผิดมันเสียเวลาถูกต้องป่ะเราทำงานหาเงินตามปกติเราได้เงินตามมามานั่งจับผิดเรามันได้ตังค์ไหม ไม่ได้ตังค์เสียเวลาจะตายคำถามแล้วไปนั่งจับผิดมันทำไมถูกต้องป่ะดังนั้นเราจะไปสนใจคนจับผิดทำไมมันอยากจับผิดปล่อยมันจับผิดไปเลย อย่างอาจารย์ทุกวันนี้มีคนนั่งจับผิดอาจารย์ตลอดเวลา มันจะมานั่งจับผิดอาจารย์ว่าอาจารย์จะสอนผิดเวลาไหนจะสอนผิดเรื่องอะไรจะพูดผิดเวลาไหนมันนั่งจับผิดทุกคลิปทุกเวลาแล้วมันก็คลิปวิดีโออาจารย์มาแขวนแล้วมันก็บอกว่าผิดจุดนี้ผิดจุดนี้ผิดจุดนี้คำถามคือใครเสียเวลาระหว่างมันกับอาจารย์ มันเป็นคนเสียเวลามันได้เงินไหมไม่ได้แต่อาจารย์ได้เงินไหมอาจารย์ได้เงินเพราะอาจารย์ถ้าอาจารย์ยังออกทำงานยังขายน้ำพริกยังขายเสื้อตามปกติอาจารย์ยังคงทำมาหากินได้เงินตามปกติ คำถามคือมันนั่งจับผิดอาจารย์มันได้อะไร ได้จับผิดได้กิเลสตัณหาในใจตัวมันเองได้ความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายฝังอยู่ในใจตัวมันเองอาจารย์ใช้ชีวิตของอาจารย์ต่อไปมันจับผิดขอบคุณมากเลยอุตส่าห์จับผิดจะได้แก้ไขที่ถูกต้อง อาจารย์เลยบอกว่าคนที่คอยจับผิดอาจารย์อาจารย์มองเขาเป็นอะไรรู้ไหมมองเขาเป็นทีมงานอาจารย์ ที่คอยแนะนำบอกกล่าวอาจารย์ว่าเอออาจารย์สอนผิดเรื่องนี้โอเคกูสอนผิดเรื่องนี้จะได้แก้ไขถูกต้องอาจารย์รู้สึกขอบคุณเขาเสมอเพราะเขาเป็นทีมงานอันเลิศ ทนายอะไรเอ่ยสารพัดทนายหญิงทนายชายหรือคนต่างๆนานาที่พยายามจับผิดอาจารย์ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ช่วยเป็นทีมงานโดยที่อาจารย์ไม่ต้องเสียเงินจ้างแม้แต่บาทเดียวทำให้อาจารย์รู้และสำรวมระวังว่าเอออันนี้ผิดแต่ว่าแก้ไขอันนี้ถูกต้องแล้วก็ทำต่อไป เยี่ยมไหมเยี่ยมมีคนตรวจสอบให้โดยไม่ต้องเสียเงินจ้างแม้แต่บาทเดียวเห็นป่ะ พวกเราทำอะไรเราต้องจ้างเขามาทำให้นะแต่อาจารย์เนี่ยสอนธรรมะทุกวันนี้เวลามีคนมาจับว่าอาจารย์ผิดถูกเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทอาจารย์ได้ประโยชน์ตรงนี้เต็มๆใครเป็นคนเสียประโยชน์เขาเป็นคนเสียเวลาแต่อาจารย์ได้ประโยชน์เต็มๆดังนั้นใครจะนินทาว่าร้ายจะจ้องจับผิดเราดีใจกับเขาเลยขอบคุณเขาที่อุตส่าห์ช่วยจับผิดถ้าเราผิดจริงแก้ไขเลยขอบคุณมากที่อุตส่าห์ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมขอบคุณมากเลยขอบคุณก็ซะ ขอบคุณง่ายๆเลยไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไม่ต้องไม่ต้องจับผิดอย่างนี้ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์จับผิดให้ดูสิฉันไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย เราไม่ต้องไปลงคอร์สแพงๆเราไม่ต้องไปจ้าง life coach มา train เราให้ชีวิตเราดีได้อีพวกจับผิดเนี่ย train เราเรียบร้อยแล้วจับผิดเรื่องนั้นจับผิดเรื่องนี้แก้เรื่องนั้นแก้เรื่องโอ้โหสบายใจเลยเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองหน้าที่เราคือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ตามที่เขาจับผิดพอถ้าผิดจริงเปลี่ยนซะไม่ผิดเดินหน้าทำต่อไปโอ้โหเจริญเลยทีนี้อาจารย์เลยเจริญเอาเจริญเอานี่ไงอีคนนั่งจับผิดอาจารย์นั่งนอนหงอยอยู่บ้านไม่มีใครเชิญไปบรรยายธรรม แต่ตัวอาจารย์เนี่ยเดินออกบรรยายธรรมไม่มีวันหยุดพักผ่อนเลยเห็นไหมประโยชน์ตกแก่ใครตกแก่อาจารย์เพียงผู้เดียวดังนั้นใครนินทาว่าร้ายเราใครจับผิดเราขอบคุณเขานั่นแหละเป็นประโยชน์เป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เราอย่างยิ่งทำไปอย่างเต็มที่เลยเห็นไหม วิธีการปรับความคิดเราไม่จำเป็นต้องไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาทว่าร้ายไปด่าทอต่อว่าเอาตัวนั้นแหละมาเป็นประโยชน์แก่ตนเองเอาตัว